สวัสดีครับ พบกับรายการ KAZE Life ครับ หากท่านเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่กำลังมองหาอุปกรณ์เสริมสำหรับจักรยานนะครับ หรือว่าอุปกรณ์แต่งนะครับ วันนี้ผมมี สินค้านะครับยี่ห้อ Pearl ครับที่เป็นอะไหล่แต่งรถจักรยานของท่านมาแนะนำครับ พร้อมกับ ห้า เหตุผลครับว่าทำไมนะครับเราถึงต้องเลือกซื้อ Pearl ครับผม เหตุผลข้อที่หนึ่งครับเนื่องจากบริษัท KAZE เรานะครับเป็นเจ้าของแบรนด์ Pearl เองนะครับเราจึงสามารถคัดสรรนะครับเลือกใช้โรงงานที่ผลิตสินค้า Pearl ให้กับเราได้เองครับโดยนะครับโรงงานที่ผลิตอย่างแฮนด์คาร์บอนตัวนี้นะครับเราเลือกใช้โรงงานที่ใช้คาร์บอนเนี่ย Toray จากประเทศญี่ปุ่นครับแล้วก็โดย Toray เนี่ยเป็น บริษัทที่ผลิตคาร์บอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับสำหรับอลูมิเนียมครับที่เราใช้นะครับเราเลือกใช้อลูมิเนียมจากโรงงานที่สามารถรีดน้ำหนักอลูมิเนียมได้เบาเทียบเท่ากับคาร์บอนครับซึ่งมีไม่กี่แห่งบนโลกนี่เองครับ เหตุผลข้อที่สองครับก็คือนะครับแบรนด์ Pearl ของเรานะครับเรามุ่งเน้นนะครับให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับมีมาตรฐานแล้วก็มี performance นะครับที่สูงที่สุดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผ่านการทดสอบจากนักกีฬาระดับทีมชาติครับแล้วก็นักกีฬาระดับทีมใน Pro Continental ของต่างประเทศมาแล้วนะครับอีกทั้งครับล้อของ Pearl นะครับยังได้การรับรองนะครับจากสมาพันธ์จักรยานนานาชาตินะครับหรือว่า ยู ซี ไอ นะครับผมเหตุผลข้อที่สามนะครับ ในเรื่องของกราฟิกและการออกแบบครับ เราได้ทีมงานนะครับอันดับต้นๆของโลกครับมาออกแบบให้กับผลิตภัณฑ์ Pearl ของเราครับผลิตภัณฑ์ Pearl ของเรานะฮะจึงมีหน้าตานะครับออกมาที่ทันสมัยนะครับแล้วก็เข้ากับภาพลักษณ์ของแบรนด์ได้เป็นอย่างดีครับโดยเฉพาะนะครับผู้ที่ใช้รถจักรยาน KAZE เนี่ยถ้าเลือกใช้อุปกรณ์ของ Pearl เนี่ยมันช่างเข้ากันเหลือเกินครับผม เหตุผลข้อที่สี่ครับ เนื่องจากสินค้า Pearl นะครับเป็นสินค้าจากบริษัท KAZE เองครับที่เราสั่งผลิตโดยตรงจากโรงงานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ Pearl เนี่ยจะไม่ถูกกำหนดราคานะครับมาจากบริษัทตัวกลางครับเราจึงสามารถเสนอนะครับผลิตภัณฑ์เนี่ยในราคาที่เหมาะสมกับคนไทยนะครับซึ่งปกติก็จะถูกกว่าแบรนด์อื่นๆอยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ เหตุผลข้อที่ห้าครับเพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าเราใส่ใจในคุณภาพและมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ Pearl ครับ เราจึงมีครับการรับประกันนะครับ ในผลิตภัณฑ์ Pearl ทุกชิ้นเลยนะครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ร้านตัวแทนของ KAZE ครับทั่วประเทศนะครับแล้วก็ถ้าสนใจจะซื้อสินค้านะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ Shopee นะครับพิมพ์ว่า KAZE Sport Official ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ